เชฟร้านดังสุดปลื้ม แจ็คสันหวัง พาครอบครัวทานข้าว แสดงฝีมือจัดเต็มทุกเมนูยอดฮิต เชฟร้านดังสมบูรณ์โภชนา สาขาสุรวงศ์เป็นปลื้ม แจ็คสันหวังซูเปอร์สตาร์ระดับโลก พาครอบครัวมาทานอาหารมื้อค่ำได้แสดงฝีมือจัดเต็มทุกเมนูยอดฮิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา แจ็คสันหวังซูเปอร์สตาร์ระดับโลกบินกลับมาร่วมงานอีเวนต์ในประเทศไทยอีกครั้ง เอาใจเหล่าอากาเซ่ชาวไทยบ่อย จนแทบจะเรียกได้ว่าประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สอง และก็ไม่พลาดที่จะไปทานอาหารอร่อยๆของเมืองไทยค่ะ โดยหนุ่มแจ็คสันหวังพาครอบครัวไปทานอาหาร โดยเลือกร้านสมบูรณ์โภชนาสาขาสุรวงศ์เป็นอาหารมื้อค่ำและมื้อพิเศษของครอบครัว และสำหรับเมนูที่แจ็คสันหวังและครอบครัวสั่งมาทานนั้น เป็นเมนูยอดฮิต และจัดเต็มทุกเมนู อาทิ ปูผัดผงกะหรี่ กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งผัดพริกเกลือ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง หอยจ้อ ข้าวผัดปู ตบท้ายด้วยของหวานแบบไทยๆ นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ซึ่งทุกเมนูที่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกและครอบครัวสั่งมานั้น เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านสมบูรณ์โภชนา และเป็นเมนูที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่ง โดยการที่แจ็คสันหวังเดินทางมาทานอาหารที่ร้านในครั้งนี้ทำให้เชฟรู้สึกประทับใจ ที่ได้แสดงฝีมือให้นักร้องดังระดับประเทศ ได้เพลิดเพลินกับอรรถรสของอาหารไทยค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับหนุ่มแจ็คสันหวังที่เรานำมารายงานในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ